เตือนแล้วนะ 3 อันตรายของไทยแลนด์ที่ทำต่างชาติติดงอมแงม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีคลิปไวรัลจาก TikTok มาฝากกัน เป็นคลิปของคุณ BB Everly ชาวต่างชาติที่ออกมาเตือนไทยประเทศไทย แต่ไม่ใช่อันตรายแบบน่ากลัวนะคะ อันนี้เป็นอันตรายแบบอันตรายต่อใจมากกว่า เขาโพสต์วิดีโอพร้อมข้อความว่า Dangers of Traveling Thailand แล้วแคปชั่นก็แรงมากค่ะ The dangers of Thailand are real สี่เครื่องหมายตกใจไปอีก และนี่คือ 3 อันตรายของประเทศไทยที่เขาบอกไว้ค่ะ อันตรายข้อที่ 1 You will never be the same again. You're gonna dream of Thailand on a daily basis. แปลว่า มาไทยครั้งเดียว ชีวิตเปลี่ยนค่ะ กลับบ้านไปแล้วจะคิดถึงเมืองไทยทุกวัน แบบเปิดตาเช้ามา กลิ่นข้าวเหนียวหมูปิ้งลอยมาเฉยๆ อันตรายข้อที่ 2 When you see other people's photos who travel to Thailand, you're gonna feel this slight jealousy. อันนี้คือ คุณจะอิจฉาคนที่มาเที่ยวไทยแบบห้ามไม่ได้ เห็นใครโพสต์รูปทะเลไทย หรือกินมะม่วงข้าวเหนียวมูนจะน้ำตาซึมและถามตัวเองว่าทำไมไม่ใช่ฉันอยู่ตรงนั้นนั่น อันตรายข้อที่ 3 You're gonna make it your regular job to look at flights back to Thailand. เขาบอกว่า คุณจะเช็คตั๋วกลับไทยเป็นงานประจำ ตื่นเช้ามาเปิดแอปดูราคา พักเที่ยงก็เปิด ก่อนนอนก็เปิด บางคนเช็คจนรู้เลยค่ะ ว่า flight ไหนถูกวันไหนแพง ฟังดูเหมือนจะเป็นคำเตือน แต่จริงๆ แล้ว เป็นคำชมที่อบอุ่นมากเลยค่ะ ต่างชาติหลายคนคอมเมนต์กันใหญ่ บอกว่าไทยแลนด์เป็นประเทศที่เข้ามาแล้ว ออกยาก เพราะน่ารักทุกอย่าง ทั้งคน อาหารและบรรยากาศ ประเทศไทยเรานี่เสน่ห์แรงจริง ๆ นะคะ เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีความคิดเห็นต่อคลิปนี้กัน
คุณมอลลี่ได้กล่าวว่า อีกอย่างที่อันตรายคือคุณจะหยุดกินไม่ได้ คุณลูซิอาโน มาราเวโลได้กล่าวว่า ผมเดินทางหลายประเทศในชีวิต แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในไทยมันไม่ธรรมดาเลยครับ ความรู้สึกที่คนที่นั่นให้คุณ มันเหมือนคุณเป็นคนสำคัญ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ยิ่งฟังข่าวนี้แล้ว ยิ่งเชื่อว่าไทยเป็นสถานที่ที่ทำให้มนุษย์เห็นด้านที่ดีที่สุดของกันและกันจริง ๆ คุณวิลิกูแนน ได้กล่าวว่า ถูกต้องเลย และนี่คือเหตุผลที่ฉันอยู่ที่นี่มา 20 ปีแล้ว สนุกนะ สวัสดีครับ คุณไคเซน รามูลี่ ได้กล่าวว่า ผมคิดว่าเหตุผลที่ไทยโดดเด่น ไม่ใช่แค่สถานที่ แต่เป็นบรรยากาศที่คนให้กัน และข่าวนี้ก็ทำให้เห็นว่าเสน่ห์นั้นยังคงทำงานอยู่เสมอ คุณกุง BL ได้กล่าวว่า ใช่ค่ะ อันตราย เพราะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่อยากกลับบ้าน คุณไอริส เดลามัว ได้กล่าวว่า ทุกครั้งที่มีข่าวเกี่ยวกับไทย ฉันมักจะเปิดดูอย่างตั้งใจ เพราะมันทำให้ฉันคิดถึงช่วงเวลาที่ฉันเคยอยู่ที่นั่น ผู้คนอบอุ่น อาหารอร่อย และบรรยากาศที่รู้สึกปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูก ข่าวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทำให้คิดว่าไทยมีพลังบางอย่างที่ดึงดูดใจคนทั่วโลกจริงๆ คุณอีริกา สวัสคอปได้กล่าวว่า จริงมากๆ ฉันวางแผนจะเกษียณที่นั่นในปี 2029 คุณ TT Body Fit ได้กล่าวว่า เพื่อนชาวต่างชาติของฉันรัก Thailand และคลั่งไทยมากๆ ขอบคุณนะคะ คุณ GDF 1130 ได้กล่าวว่า สวัสดีครับ มาไทยครั้งเดียว ตอนนี้ผมติดอยู่ที่นี่เลย คุณวาเรน คามอนติส ได้กล่าวว่า สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือคนไทยมักมองทุกอย่างด้วยอารมณ์ดี แม้จะเป็นประเด็นที่คนอื่นมองว่าใหญ่โต แต่คนไทยก็ยังหาวิธีพูดให้เบาสมองได้ นั่นเป็นเสน่ห์ที่ผมคิดว่าไม่มีที่ไหนลอกเลียนแบบได้เลยครับ คุณลาโตย่า 4269 ได้กล่าวว่า OMG ฉันรอไม่ไหวแล้ว จะไปเที่ยวไทยเดือนเมษายนวันเกิดฉัน มีอะไรที่ควรรู้ก่อนจะไปบ้างคะ คุณมารอสเซเปตได้กล่าวว่า ประเทศไทยคือจุดหมายปลายทางโปรดของผม คุณอัสลัน นูราดอฟ ได้กล่าวว่า ผมเคยเจอนักท่องเที่ยวหลายคนพูดถึงไทยเหมือนกัน พออ่านข่าวนี้ก็รู้เลยว่ามันเรื่องจริง ความรู้สึกคิดถึงที่ไทยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราทุกคน แบบหนีไม่พ้นจริงๆ คุณยูซูฟได้กล่าวว่า เห็นด้วยเลย ปีนี้ฉันไปมาแล้ว2ครั้ง และตอนนี้ก็กำลังเช็คตัวสำหรับปีหน้าอีกแล้ว
คุณอามิราซานดัลล่าได้กล่าวว่า ข่าวนี้ทำให้ฉันยิ่งอยากกลับไปค่ะ ไทยเป็นประเทศที่เวลาเดินอยู่บนถนนก็รู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในหนังอบอุ่นอบอุ่น ผู้คนช่วยเหลือกันแบบไม่ต้องร้องขอ และทุกอย่างก็มีชีวิตชีวาไปหมด ฉันคิดถึงมากจริงๆ คุณซาวมอนได้กล่าวว่า ไทยมีอันตรายเยอะมากนะ เช่น อาหารอร่อยๆเซเว่นอีเลฟเว่นรอยยิ้ม และความใจดี ยินดีต้อนรับเสมอ คุณจีจีกอฟได้กล่าวว่า อันตรายข้อที่ 4 คือ 7-Eleven คุณจะคิดถึงมันเมื่อกลับบ้าน คุณ SS ได้กล่าวว่า อย่าเลือกประเทศไทยเป็นประเทศแรกของการเที่ยวรอบโลกนะ ฉันเตือนแล้ว คุณโนเวลล่ามิราเอลได้กล่าวว่าสำหรับฉัน ไทยเป็นที่เดียวที่ทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย แม้จะเดินคนเดียวตอนกลางคืน ข่าวนี้ทำให้ฉันคิดถึงความเรียบง่ายที่หาที่อื่นไม่ได้อีกแล้วค่ะ คุณอาชินิโต้ได้กล่าวว่า ฉันรักคุณประเทศไทย คุณโยฮันเนส ฟรีดริกได้กล่าวว่า ผมเคยเดินทางมาหลายครั้ง และทุกครั้งไทยก็ให้ประสบการณ์ที่ต่างออกไป ข่าวนี้แสดงให้เห็นว่าถึงจะมีมุมตลกหรือเบา แต่ก็สะท้อนความจริงว่าประเทศนี้มีอิทธิพลต่อผู้มาเยือนมากขนาดไหน คุณเบาเบาสตาฟฟี่ได้กล่าวว่า ฉันเพิ่งกลับจากไทยเมื่อเดือนที่แล้ว 20/10/56 แล้วตอนนี้จองตั๋วรอบหน้าไว้แล้วสำหรับกรกฎาคม 2569 ใช่ค่ะ อันตรายจริงๆ คุณบีได้กล่าวว่า ฉันอยู่ไทยที2 เดือนเลยนะ คุณเลียมโบลานเทียสได้กล่าวว่า ผมชอบที่ข่าวนี้เล่าออกมาอย่างจริงใจ และมันสะท้อนประสบการณ์ที่ผมเจอมาแทบทุกอย่างเลยครับ ไทยเป็นประเทศที่ทำให้ผู้คนเปลี่ยนไปจริง ๆ แบบที่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจนได้มาเห็นด้วยตาตัวเองที่ไทย คุณกัญญาเคได้กล่าวว่า จริงค่ะ ฉันหาตั๋วไปไทยทุกวันเลย คุณซาบรีอาไอลูเนตได้กล่าวว่า ความจริงคือไทยเป็นประเทศที่ทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือน กลับบ้าน ทั้งที่ไม่ใช่บ้านเกิดของตัวเอง ฉันอ่านข่าวแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมใครหลายคนถึงพูดแบบนั้น เพราะแม้แต่ฉันแค่เห็นชื่อสถานที่ก็คิดถึงแล้วค่ะ คุณแพดดี้3765 ได้กล่าวว่า ดีงามมาก ถูกต้องทุกข้อเลย คุณซูพักคิงได้กล่าวว่า แต่แค่มาเที่ยวพอนะ อย่าอยู่ที่นี่เลย คุณมาเร็กวันเดอร์โซได้กล่าวว่า ผมชอบวิธีที่คนไทยตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ มันทั้งสุภาพ ทั้งเป็นกันเอง และเต็มไปด้วยความจริงใจ ข่าวนี้ทำให้ผมหวนนึกถึงตอนที่คนแปลกหน้าในไทย เคยเดินนำทางผมไปทั้งกิโล ทั้งที่ผมถามแค่ทางแป๊บเดียว คุณเอเลนาวิซารีได้กล่าวว่า ข่าวครั้งนี้ฉันว่ามันสะท้อนภาพรวมของความเป็นไทยแบบที่หลายคนอาจไม่ทันรู้ตัว ความอบอุ่นเล็กๆ ที่คนไทยให้ มันมีผลต่อจิตใจผู้มาเยือนมากกว่าที่คิดจริง ๆ ค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือ 3 อันตรายของประเทศไทย ที่ชาวต่างชาติอย่างคุณแบลลี่เขาออกมาเตือนนะคะ ซึ่งพอได้ฟังจริง ๆ แล้ว ก็อดอมยิ้มไม่ได้เลยค่ะ เพราะทุกข้อที่เขาพูดมันสะท้อนความรู้สึกของนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ที่พอได้มาสัมผัสเมืองไทยแล้ว ก็หลงรักแบบถอนตัวไม่ขึ้นจริง ๆ บางคนติดอาหารไทย บางคนติดความเป็นกันเองของคนไทย บางคนติดวิวสวยๆ ที่ไม่ว่าจะไปกี่ครั้งก็ยังตื่นเต้น และบางคนติดความรู้สึกอยู่ไทยแล้วสบายใจ แบบที่หาจากที่อื่นไม่ได้เลย มันเลยไม่แปลกเลยค่ะ ที่ต่างชาติหลายคนบอกว่า ประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่ที่เที่ยว แต่เป็นที่ที่ทำให้รู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน และสำหรับคนไทยอย่างพวกเรา การได้เห็นต่างชาติพูดถึงประเทศเราด้วยความรักและความคิดถึงแบบนี้ มันเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจมากๆเลยจริง ๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตรงนี้นะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์เล่าเรื่อง TikTok ไวรัลแบบนี้ หรืออยากให้เราหาคลิปน่าสนใจจากต่างประเทศมาเล่าให้ฟังอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะ การกดติดตามของทุกคนสำคัญกับช่องจริง ๆ ค่ะ มันทำให้เรามีกำลังใจทำคลิปสนุกๆ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีวันที่สดใส และขอให้วันนี้ของคุณ อบอุ่นเหมือนแดดเช้าในประเทศไทยเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ